หนังหนาวเนาะเว้า
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้น้องต้อยมา
หนาว
เอาสิบ่ได้ให้แต่ละซ่องมาถ่ายกันเลยได้บัดนี้ได้
เล่นนำ ไอ้อ้นใหญ่กับอ้นน้อยเด้อพี่น้อง
คนดัง
มื้ออื่นเฮาก็ถ่ายตั้งแต่เช้าคนละคลิปคนละคลิปเนาะแล้วเลี้ยงส่ง
มื้อนี้สิ อ้นน้อยเพิ่นสิเฮ็ดอัน
พี่น้องสิไปอยู่
นางอ้นเด้อมื้อ
ซุป
ทะเลแล้ว
มื้ออื่นเด้อ
มาเด้อ
มาเด้อ
ยำอีหยังวะ
มากันเด้อ
ซั่วไก่
มื้ออื่นมาเลี้ยงส่ง
เวียด ก็เลยสิมาล้างผักแพรวเด้อพี่น้อง
งาน เนาะ
ส่งได้หมดเลยเนาะ
เลี้ยงส่งมื้ออื่น
ล้างผักแพรว
ลูกชายสาวสายลมเลี้ยงเด้อนี่เพิ่นเลี้ยงมอนเด้อพี่น้อง
นี่ก็
เรียกแม่เป็นหมอเป็นเป็นผู้ได้กินเบียร์ได้กิน
กินเบียร์กินนม
เบียร์ลัง
เฒ่าคนแก่กินนม
ใจเพิ่นหลายๆ
โอ้ยอยากมีอันนั้นลูกสาวคนนั้นใหญ่ตายพี่น้อง
คอยมีหลานสาวแล้ว
ร้านสาว
เออเอา
เป็นร้านเคย
คอย
สัน
ไปน้อยแล้วโอ้ยเจ้าน้อย
มีหลานสาวแล้วคอยเป็นหลานเคยคอยเด้อ
มาถ่าเป็นลูกเคยอันคำชงได้บ่
นะ ผู้ใหญ่เลยเป็นทรงใหญ่เลยเนาะ
บ่ถ่าในบ่ถ่า
ถ่าถ่าได้ไหมเท่าโคตรที่อะไรกัน
ถ่าในบ่
ว่าจะไปเท่าโคตรแล้วไป
มีทางขี้เหงื่อแล้วอ่อนนี่บ่
ทันได้
ถ่าเลยค่ะท่าน
ทันบ่
ทันทันถ่ายทัน
ล้างผักแพรวกัน
ทัน
ท่าน
ทัน
เอาอะไรมั้ง
บ่ถ่าเป็นลูกเคยคำชง
ทันหาว่ะ
สบายดีพี่น้อง
ในบ่
ถ่า
ลายเติบเลย
อีกสามปีสามปี
เท่าโคตรแล้ว
เด็ดเลย
ถ่า
เด็ดเป็นใบบ่
เออเด็ดเอาไปใส่เป็นใบ
ถ่ากับค่าดองคิดกันเองมันเป็นยังดอก
สำนีพอบ่
ก็เป็นแบบกันกันเองเลยเนาะ
พอเนาะ
เพราะว่าเราคนดีแบบกันเนาะ
เอาหูจักเลยได้หลายปีเลย
เออนะเขาเอาคนเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาเนาะ
หลายปีรู้จักกันพี่น้องเอง
ป้าตัวนี้ได้จักปีเราหูกัน
เฮาบ่เคยกินเฮาสิเฮ็ด อ้นน้อยเฮ็ดสุกินพี่น้อง
เอาตั้งแต่อันเอาพอทั้งลูกเลยคันสิเว้ากัน
แม่น้อยบักนาวเด้อ
มักนาวเด้อแม่น้อย
เออของน้าเออเออบอลบอล
เพิ่นก็ถือว่าถือครองโสดมาหลาย
น้ำหอมบ่ได้มา
แล้วมังนาวมาสามหมากนะลูกเด้อ
ปีแล้ว ยังมีแฟนเนาะ
ตู้เย็นเด้อ
ไม่ให้มัน
เออ
ใจของเรา
เออแล้วก็เลิกลากันไปเรา
ตู้เย็นอยู่อยู่ตู้เย็นเด้ออยู่ในห้างลูกเด้อ
ป้าโตคนงามเด้อ คนขาวคนงามเลยแหละ
ใช่
คอยเห็นแต่เพิ่นน่ะมักจับคันห่มให้ตลอด
สมัยก่อน
เออสมัยก่อน
สาวเลยนะ
เอาใจไม่ยิ่งเก่งเด้อเด้อ
อย่าแล้ว
เบิ่งเบิ่งคนเนี่ยแม่แม่คน
เออแล้ว
เออเบิ่งแล้วก็หูจัก
เราเอาใจไม่ยิ่งเก่งได้ตามที่คอย เบิ่ง
เบิ่งลาบลายลา
พื้นๆนะ
สมัยแต่ก่อนเนาะ
เพิ่น มึงลาบลายเบิ่งนิสัย
สมัยแต่ก่อนเนาะ
ก่อน
ใจคอ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาบ่ฮู้บางคนเขาก็เปลี่ยนแม่นบ่
คือเก่าคือเก่าเลยคือ
บ่แพงดอกเด้อค่าดองนะบ่แพงดอกค่าดองนะ
คือคือเก่า คือเก่าแม่เอ้ย
เออค่าดองนั่น
เด็ดเป็นใบบ่เฮ้ย
เป็นรัดเคยกันเอง
บ่แพงดอกเป็นกันเอง น้องหมอนเนาะ
เดี๋ยวนี้ พอสิเว้าห้าสิบล้านบ่ประหารใจแล้ว
เออ
โอ้ยมีไหน
เดี๋ยวนี้ เออ
เด็ดผักแพรวเด้อพี่น้อง
ห้าสิบล้านบ่ประหารใจเพราะว่าในใดแต่กี้นะห้าสิบล้านประหารใจเดี๋ยวนี้ห้าสิบล้านบ่ประหารใจ
มันจิ๊บจิ๊บเด้อแม่
มันสับนี่แล้วเดี๋ยวนี้ห้าสิบล้านนะ
ค่ากระปุ้นก็ยังบ่พอเลย
อ๋อ
คล้ายๆยำบ่
ค่ากระปุ้น
แต่กี้นะห้าสิบล้านประหารใจเดี๋ยวนี้บ่เป็นนั่นแล้ว
ยำบ่
เออ
แม่
ห้าสิบล้านเนี่ยโอ้ย
ยำยำไก่ ยำเวียด
ติดไล่ไปเลยเดี๋ยวนี้
ยำไก่ยำเวียดจ้า
เขาเอิ้นว่ามันเดี๋ยวนี้
แต่คนลาวเฮ็ด
เห็นแล้วเนาะ
แต่เมนูหันเป็น
ยกกันแม่เด้อ
ของเวียด
มา
แสนหนึ่ง
เนาะ
ยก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 มา
อะไรน่ะ
ดีมีกินนะครับพี่น้อง
แสนหนึ่งก็ได้นี่หกสิบปลายล้านเลย
เอ้ยยกก่อนยกก่อนจังเว้านะไม่ใหญ่
แม่แล้วอ่ะ
ผักแพรวนี่งามเลยผักแพรวนี่ยอดมันใหญ่
อ้นมา ไม่ใหญ่อ้นไม่ใหญ่อ้น
ยังไม่เท่าก่อน
อย่าเว้านะ
แมน
แม่
ร้านเคยก่อนเด้อเด้อ
แม่ไม่เท่าน้อยไม่เท่าไม่เท่า
ร้านเคยคอยเด้อ
ไม่เท่าใหญ่
มอน
จองแล้วเนาะ
เออร้านไม่ เท่าใหญ่ได้อะไรนะ
หกสิบสองแล้ว
เออผู้นี้ได้
แม่
เราก็อารมณ์ดีได้เรากันนะ
เป็นสาวอยู่เนาะ
โอ้ยขอบใจนะ
งามเนาะ
แบบเราก็คนบ่บ่บ่
หกสิบสองแล้ว
หกสิบสองปีเรา
ขี้คุยเนาะ เข้ากับไผก็ได้เบิ่งเรา
งามอยู่แล้วปากเลย
ร้านกับเราก็จนสิเป็นสาวเลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
เราสิได้อันนั้นเลน
เราเอาไปทำมอน
เดี๋ยวนะเราได้เลน
เออเห็นเลนได้เรานี่
หกสิบสองงามอยู่
เห็นเลนได้เนาะ
แม่นแหละ
จะเห็นเขาเลนผุด
เนาะ
นี่เรายังแข็งแรงอยู่
เอาหกสิบสองจะสิเป็นอะไร
เห็นมาแล้วอายุยืนเนาะ
ใจง่าย ดูแลสุขภาพเรายา
ทั้งนั้น
น้องต้อยมาลิ้นเด้อพี่น้องมื้อนี้ค่ะมาลิ้นเด้ออ้นใหญ่
บอกกิน ของมึนเมาบอกกิน
นั้น
แต่ต้อง
กับอ้นน้อย
ทางนี้กินอยู่
กินแม่
กินเดี๋ยวว่าจังนั้น
จ้า
แม่
ทางนี้กินอยู่
แม่สิยืน
บ่เห็นเลย
แต่ลูกหันสิไปก่อน
ลูกที่ตายก่อน
จะทางกลาง
สแต็กเหล่าสแต็กเบียร์นะ
ว้า
ขอโทษขออภัย
ลูกสิไปก่อนแล้ว
จ้าจ้าจ้า
เอฟซีเบาไทยลบขอโทษ
พี่น้อง
ผมไปยังไม่น้องไปยังว่าสบายธรรมดา
หลายๆ
คลิปนี้ก็สิอันนั้น
ตาม
เนาะสแต็กเหล่าสแต็กเบียร์นะ
เด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่าซี่
ได้หนึ่งเนาะ
ซื้อลายลงไหมบ่
นะสแต็ก
คลิปนี้แต่คลิปคลิปนี้ก็ซึ้งๆแน่ว่าน้องมากอะ
ก็แบบบ่สุภาพแน่นะ
เออน้องก็เลี้ยงแน่แล้วก็
ซุ่มแซวกันเล็กน้อยพี่น้องเอ
อ้าย
ทีมงานก็เรียกแน่ทีม
้ย
ทีมงานทีมงานร้านเคยหน่อยเด้
งาน ร้านเคยน้อย
อ๋อ
เออร้านเคยร้านเคยเพิ่นเลี้ยงเบียร์
ได้เคยไปน้อยได้
นะคะ
หนึ่งล้างร้านเคยกัน
ตัวเจ้าพี่น้อง
นี่ห้องใจไม่เท่า
แล้วสิเป็นร้านเคยแต่อย่าปล่อยมือเด้อ
ยอมใจไม่เท่าเนาะ
ผู้นั้นได้ยินนะผู้นั้นบ่เครียดบ่ซะน้อย
เออเป็นน้องเคยนั่นนางอ้นได้บัดนี้
อะไร
บ่บ่บ่เฮ็ดสลับบอลไปซะแหละ
เป็นน้อง
ก็ดีเลยเนาะ
โนโนบ่ลูก
ยอมมันไปเลยเฮา
เป็นยอมใจเนี่ย
โนโนโน
ปล่อยมันไปเขาใหญ่
เกี่ยววัน
โน
ทางไง
เจ้าใหญ่น่ะ
ลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
อันนี้น้องเด้น้องเขาเด้
น้องสาวเด้
น้องสาวเด้
เรื่อยเด้ไปเรื่อย
เลยน้องกันเบิดอยู่ที่นี่
มีคนจะได้ดินสวนไหนบ่
งานถามขายดิน
เดี๋ยวกินกันไหน
เฮ้ย
ทองเพชร
บ้านของเฮา
ใส่มะเขือ
จอมเพชรจอมเพชร
ถ่ายทางผู้นั้น
จอมเพชร
ร้านจอม
เลย
จะไปต้ม
เพชร
เออ
ไหมล่ะเนี่ย
สี่
บ้านน้องขี้
ก็ได้ถ่ายกับถ่าย
สิบคูณสี่สิบกว้าง
ต้ม
หอม
หอมใหญ่
หอมใหญ่ผักเผ็ด
เตรียมด้วยเครื่องเสียนะ
แสนบาทก็สิใช่
ต้มไก่
อันนี้ต้มไก่เด้อพี่น้องอันนี้ฮะ
ขอบทองเลยแหละ
ถ้าพุ่นก็ ซุ่มแซวกันเล็กน้อย
น้องเลยบ่สี่สิบคูณสี่สิบลิ้นงาม
เราถ่ายแล้วมันกินย่างไป
ดินเพียง
อืมบาสายบาสายลม
นี่คือสาวต้อยโอ้ถ่ายอยู่สาวต้อยก็มีถ่ายใช่ไหมพี่น้อง
ใครคือการสบายดีเด้
นี่คือจะข่อยทายเจ้าจะ
ฝากติดตามด้วยทุกคนเด้อ
ไปติดตามเต้ยไม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้า
สาวต้อยสาวต้อย แหมทีมงานมาจากตาแขกทุกคน
ขันย่นเมื่อไปพุ่นพอไปมา
นี่เอ๊ะเอ๊ะนี่ก็คือกล้องเพิ่น
กำลังเด็ดหอม
เป็นจงเป็นแถว
<laughs> กองไผ่ของ
นี่นะ
เฮา
มันนะ
เฮาบ่อยากใช้เราลาน
นี่ นำทุกคนนะ
เด็ดหอมเฮ็ดเฮ็ดแนวกินเลี้ยงเบาสายลมนะพี่น้อง
เฮาเรา
ทีมงานเราก็มีได้พี่น้องจากทาแขกก็มีเบาซ้อนออนทัวร์
เออเข้าใจแล้ว
เออขันกลัวเขาทำ
เคยมาดีนครตลอด
ทำบ้านนะนะ
วันนี้อีกผู้หนึ่งพี่น้องอีกผู้หนึ่ง
นอนนอน
นี่นะ
ก็คือสาวต้อย
โทรศัพท์เจ้า เอ เก้าสามบ่
เออ
อันนี้ฮะโอ้ไอโฟนไอไทยไอโฟนตัวนี้
บ่
อืม
เรา
นี่
ไอโฟนเนี่ยของเรานะ
เอา
ตัวนี้ไอโฟน
เออเข้าใจแล้ว
เราก็เขา
อีกก็ซับอีกหน่วยหนึ่ง
แห้งละเฮาก็จะหมดแห้ง
มีสองหน่วยสามหน่วยนี่แหละ
แล้วก็เออมอนเลย
เมื่อ
หลายเครื่องเนาะ
ติเราได้เออ
แม่
เขาแต่ว่าเขาอยากให้แม่เขานี่
บริเจ้าไอ้มอนเลย
ประมาณนั้นครับทุกคน
เฮ็ดแนวกิน
ตาก่อน
โอ้
อืมเบิ่งน้ำกันว่า
เฮ็ดอีหยังก็ยำไก่
มันเป็นนั่นนั่นอะไรอะไรเออเราก็
แม่ประมาณนั้น
ยำไก่สูตรเดี๋ยวกิน
เอานางสองก่อน
เออยำไก่แล้วทุกค
ตอนหับอายมาลิ้นนำเนาะพี่น้อง
น แม่เฮามาเรียนกันแล้วเฮาก็มาเจอกันทางแรกมันนี้พี่น้อง
แม่นเลย
เผื่อเขามีเวลา
สตอ
แม่นแหละเนาะ
ครั้งแรก
แม่น
คนผู้ช่วยอยู่ในครัว
เวียนหอม เวียนหอมเป็นเป็นลูกมือ
โอ้ อันนี้ผักแพรว
ผักแพรว
งานอาหารบอก
เป็นลูกมือสาวอ้น
งานโต๊ะจีนไป
เฮาเฮ็ดบ่เป็นดอก
ก็เลย
<laughs> แต่เฮาเป็นผู้ซอย
อืม
มือใดมีโต๊ะจีนเลยผู้ใดพิเศษ
ครัว จ้ะ ซอยแม่ครัว
ก็ดี
ต้มไก่
ให้หา
ว้าว
ไปมันนั่นมันมากขี่เครื่องบินมาโลด
มันสี่ก็ แต่ละค่ะ
เออบัดมา
แม่นแม่นความว่า
ไก่ ต้ม
ที่เครื่องบินเลย
ต้มขาไก่
เออ
ต้มเฮ็ด
มาลงอยู่ในรถแล้วจะขี่รถขามมาเนาะ
สู้ได้กิน ซุ่มแซว
โอ้ยเลยอย่าไปกันว่าที่ขี่รถขี่เรื่องมันเมื่อยซื่อ
เมื่อยขี่ไปอยู่แล้วโต
นั่งเครื่องบินมาโลด
นั่นก็
เออบัดมาเนาะตอน
แล้วเหรอว่าจะล้ม
ลง ขี่รถ
โอเคโอเคใช้ได้รถเขาเรียกแยกงานนะ
ไปไป
เราดูอะไรบ้าง
นั่นก็เบ้าสายลมเด้อพี่น้อง
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อพวกที่เขาบล็อกมันจะไปเต็มอยู่หัน
บ่บ่เต็มได้ บ่เต็มได้แต่ขาย
อันนี้ก็ต้มไก่
คนเล่นยาแต่ทองยา
ต้มขาไก่แล้วเราก็มีซีกซีกพี่น้อง
ยาเอออันนี้กันเอาเข้าน้ำแก้วเลยที่คนด่าในเช้าว่ากูเลยกูบ่กล้าถ่ายฮอดมึง
เฮาคิดแต่ว่าเฮาอนุญาตแล้วเฮาถ่ายแล้ว
ถ้ากูสิว่าในคนหักแพงกันคนถ่ายกัน
ถ้าเฮาไปอัน
เนาะ
อคติ
มาเบิ่งอ้นน้อยจี้ไก่เด้อพี่น้อง
เรื่องแล้วตลอดได้ของมัน เป็นอะไร
แม่บ่ได้เฮ็ดอันแดง
เฮ็ด
เออเฮ็ดคลิป
ยำไก่เวียดนะพี่น้อง
โน่นเองเราได้
มาแต่ไทยก็
มาติดกับ
มาแต่ไทยน่ะบ่ได้คิดแต่เพื่อนไผเพราะว่าเฮาบ่ได้ลืมไผ
ต้มขาไก่
อืมแม่นแหละ
กับหมู่กับคู่ตัวเองก็บ่ไป
อืม
มาหาน้าสาว
ถ้าคุณก็ซุ่มแซวเดี๋ยวเล็กน้อย
ซื้อเป็ดซื้อไก่มาซื้อเบียร์เลี้ยง
แซวกันเล็กน้อย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีทุกคน
สบายดี
นี่
กินเบียร์เด้อ
อ่า
ยิบยิบจัง
<laughs> ซุ่ม
เจอกันเนี่ย
หน่อยหนึง
เอาใส่กล้องผู้อื่นก็ว่าม่วนๆได้
เดินเดินเจอกันทุกคน
เรามันม
กล้องตัวเองจังสีหยาบคาย
จัง
อยาก
จังซีเรียส
เออบ่เป็น
คาย
จังซีเรียสเนาะ
หยัง
กล้องกล้องคนอื่นก็สิเสงี่ยมจักหน้อยเนาะ
อืม
สงเงียมเด้ออ้นบ่
จ้า
เฮามีซุ่มแซวกันเล็กน้อยธรรมดาเนาะมาเห็นดนๆกันเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นกล้องเจ้าเด้อ แม่นแม่นแม่น เนาะ
น้อยเดียวบ่ได้หลายดอก
คนลาวเฮา
จนเลยบ่ได้เห็นหน้ากันเนาะต้อยเนาะ
ปิ่นลงแน่
แม่น
ต้อย
เนาะ
แม่นแม่นฮะ
ต้อยปิ่นลงแน่บ่ได้หลายน้อยเดียว
โอ้บ่ได้หลายบ่ถึงล่างเนาะบ่ถึงล่างบ่ถึงล่าง
สองสองสอง
สองไก่มันเมาสอง
สองสองบอกใช้ล่มดิ
บ่ได้หลายน้อยเดียวนี่เด้น้อย
น้อยเดียวน้อย
ร้านเคยข่อยเด้
เดียว
ร้าน
เดียวน้อย
เนี่ยร้าน
เดียวน้อย
เดียว อืม
ร้านเคยร้านเคยดิร้านเคย
หลานเคยหลานเคยแล้ววะ
ร้านเคยแม่น้อย
จะเป็นน้องเคยข่อยเลยได้ฮะ
จองแล้วจองแล้ว
จะเป็นน้อง
ธรรมดาแล้วแบบ
น้องเคยน้องเคยสะอุ่นไหนเอ
เป็นน้องเคยนางอ้นเด้อเออเป็นน้องเคยนางอ้นเด้อ
เออ
อ
เจ้าเด้อบ่ได้เด้อบ่
คนลาวเฮาแบบ มาหากันซุ่มแซวต้องมีเลยเนาะ
มี
แม่นแล้วคนลาวเฮาอ่ะคนไทยก็คือกันปะจัก
เออนะบ่ว่าไทยบ่ว่าลาวเนาะ
เออแม่นแหละเอ้ยดองมาหากันหมู่คู่คือกันจะมีซุ่มแซวกันเล็กน้อยพี่น้องเอ
แม่นละโอ้ย้ช่องสาวต้อยเด้อนี่
ย
เอาต้อยไม่เลี้ยงเดี่ยว
เด้อ แม่เลี้ยงเดี่ยวแม่นอยู่บ่เลี้ยงเดี่ยวนี่เฮ้อ
แต่มันเลี้ยงเดียว แม่นแล้วเลี้ยงเดียวแล้วตอนนี้ฮะ
แม่นอยู่บ่
<laughs>
ปกติหูมากคือบ่ได้เลี้ยงเดี่ยวเลยนะเดียวนี่
เออมีมีสองคนแล้วสองคน
มีสองคนเลี้ยงซอยเนาะ
สองสองคนสองคน
เออสองคนเลี้ยง
เออ
เออ
ซอย
เปลี่ยนช่องต้อย
สองคน อ่ามีคนเลี้ยงซอยแล้วล่ะวะ
อืมไปเปลี่ยนซ่องไหมไป
แม่นแม่นแม่นมีอยู่มี
เปลี่ยนชื่อซ่องใหม่ไหม
เปลี่ยนช่องซะ
ยังยังสิเปลี่ยนอยู่
เอาเปลี่ยนซะมันบ่แม่นแล้ว
จักสิเปลี่ยนได้ใดเนี่ยซื้อในใดบุ
ให้อ้ายเราเปลี่ยนให้
อ่า
เออ
บ่คิดเห็นก่อนนะคิดแบบ
คิดก่อนคิดก่อน
ลองขึ้นไปเรื่อย
คิดก่อนหั้นนะว่ามันแบบใดเหมาะ
คิดก่อนแล้วจึงให้
ร้านเคยร้าน
สมหั้นนะ
ร้านเคยไปทางนั้น
เคย
ป้าจองเลยได้ร้านเคยได้
ลองแล้วคนดีๆแบบนี้หายากเด้อข่อยสิบอก
เขาก็ยังคิดซอย
แม่นเลยเราเราใจดี
กัน
อ้าวคนดีคือเรา
ได้
ได้เพื่อน
อะไร
นี่หายากนะ
ได้กินเนาะ
เนาะสายลมเออสายลม
ใจดีได้
เพิ่นอายผู้สาว
พิมพ์สิ
สายลมสายลม
กล้าชบตากับร้านข่อย
เนาะ
ก็บาปเรา
เอาคิดซอยกันก่อน
อย่าอย่าอย่าเป็นคือเพลงสายลมหั่นได้เนาะเอ
ต้อย
อผิดหวังได้เพลงสายลมค่ะ
ต้อยผ้าม่วนเป็นอะไรเหรอ
คิดว่าเลย
ต้อยพาม่วนอืมบ่ได้ม่วน
บ่ได้ม่วนจักเทื่อ
บ่ได้ม่วนจัก <laughs> บ่ได้ม่วนจักเทื่อบ่
คือต้อยต้อยพากินมาถ้าต้อยพากินในเรื่องนี้
เออ อ้าวต้อยผ้าเสาซะบ่ซั่น
เออเออ
บ่ได้เลยเนาะบ่ได้เศร้าเนาะเออ
บ่ได้บ่ได้เช่าเลยเนาะเออ
อันนี้ได้สั่น
จักจะคิดได้ใดเนาะ
สาวต้อยชาแนลเป็นไรนะข่อยว่า
ต้อย Channel
นั่นนั่นบ่เนาะ
ต้อยแนวใด
ต้อยสาวลาวมาใส่แล้วนะ
ใส่ได้จ้ะ
ต้อยทาแขกเป็นอะไรเหรอ
อือเพราะว่า
มา มาใส่ก็ใส่แต่เนาะ
ใส่แล้วเออต้อยขมวนน่ะนะฮะช่องเก้าค่ะต้อยขมวน
ต้อย
เออแม่นแต่คำม่วนได้บางนั้น
เออ
ต้อยทาแขกซะ
ต้อยตะแขกตะแขกเฮาบ่ไปอยู่ตะแขกอยู่มหาไซ
สาวต้อยคนเดิม
เออแม่นความ
เออเอาจังซี่ม่วนกว่า
แม่นความต้อยคน
สาวต้อยคน
แม่นบ่
เดิม
เดิม
เออ
ต้อยคนเดิม
ต้อยคนเดิมเนาะ
เออ
เออแม่น
ต้อยคนเดิม
เออเหมาะสมเหมาะสม
ความ
เอ
เดี๋ยวเอาสิแบบนี้เอาแบบนี้
อ เนาะบ่ต้องเลี้ยงเดียวแล้วข่อยว่า
เพราะว่า
บ่ต้องเรียกเดียว
เออ
เออมันไม่ได้เลี้ยงเดียวเลยเอา
แล้วมันเรียกซองแล้ว
เลี้ยงสอง
เอาต้อยคนเดิมซะ
อืมแม่นแหละ
ต้อยคนเดิม
ผัวเฮาก็บอกว่าบ่บ่บ่ใส่ว่าต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะมัน
เอาเอาต้อยคนเดิมเนาะลอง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 แบบเออ
ค่อยก็ยัง
บ่คัก
มัน
เปลี่ยนเห็นบ่
แล้วเว้าค่ะ
บ่คักอะไรไหน
บ่คักแม่นแหละ
อืม
บุคักแล้วมันมีผัวเลย
อ้นใหญ่แม่ลูกสอง
เออ
เออโอนใหญ่มันเป็นลูกสองนี่ก็
เออ
ค่อยในสื่อ
เขาก็ยังเปลี่ยน
ต้อยคนเดิมเนาะ
เดิมๆเลยค่อย แม่น้อยแฟมิลี่เหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าค่อยครอบครัว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อันเพิ่นเฮ็ดให้ใหม่แม่นแหละ
แฟมิลี่ เออ เออได้ให้เบาใส่ลมเบียดให้
ตั้งเปลี่ยนทางอันนั้นนำไหนเปลี่ยนทางอัน
ต้อยคนเดิมมาแหละ
เปลี่ยน
ทางเฟซพร้อม
เออเพชรกับเปลี่ยน
เฟซเฟซเฟซเฮาใส่ชื่ออันเดียวกันต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยว
เออเอาต้อยคนเดิมนี่นะดีกว่า
อือแม่นแหละแม่นแหละเออแม่นแหละแม่นแหละไปใส่
ดีกว่าค่ะว่า ดีได้เฮาหลาย ปีแต่บ่ได้เห็นหน้ากันนะกันกันกับเราเข้าใจกันผิด
แม่นแหละยังฮักแพงเดี๋ยวคือเก่า
ผ่านมาเนาะครับเออ
ผ่านมามันแค่ผ่านไปมันหลายปีแล้ว
ผ่านไปมันเป็นอดีตทิ่มไปเลย
ทิ่มไปแล้วมันบ่เอาแล้วปัจจุบันปัจจุบันดีกว่า
เออปัจจุบันดีเลยอย่าแล้วต้อย แม่น
เรื่องบ่ดีเฮาก็ทิ่มไป
นี่ได้เขาบ่ได้เคยให้ได้ข่อยก็ลืมลืมแล้วลืมไปได้ต้อย
เออแม่นแหละ
เขาลืมในของเขาบ่ได้เคยอันหยังผิดกันกันเนาะอาทิตย์นะ
เออแม่นแหละเฮาบ่ได้เคยเว้าอิหยังกันต่อปากหั้นนะ
แม่น มาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วกับเนาะ
ให้อภัยกันแล้วกันแล้วเจ้าสิไปอัต
ให้อภัยกันแล้วก็แล้วคนเฮามันต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน
คนคนเฮามันต้องมีมีมี
อคติกันอยู่หันกับมันกับบ่จบบ่สิ้น
มีการผิดพลาด
แม่นแม่นแม่นผิดพลาดไปเฮาต้อง
เฮาต้องคนเฮาต้องมีการให้อภัยให้กันและกัน
แม่นถูกต้องเอ้าไปให้
โอ้ลูกมึงก็
เป็นหยัง
มันหาย
ใส่ลมเห็นเราเมาหลายแล้วจน
ไปแล้วผู้บ่าวอะ
เออคุณพ่อบอกเห็น
เป็นหยังน้อยใจหยัง
มามาต่อที่สีไก่เด้อพี่น้องบัดนี้ นี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดอัน ยำ ไก่เวียดเนาะพี่น้องอ้นน้อยสิเฮ็ดสู่กินเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ตอนแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้าคลิปนี้ก็ สบายดีพ้อคลิปหน้าด้วยจ้า